สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 JSL Global Media เสนอ เกมกำแพงซ่า
โอ้การดา ตาหวานทหารเกณฑ์ขอลาจากน้องคำสั่งสังกัดกรมกอง ลาน้อง ไปเพียง2 ปีไปเป็นพลทหาร รับใช้ชาติให้สมศักดิ์ศรีสั่งน้องเจ้าคนดีอยู่ทางนี้คอยพี่
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเข้าสู่รายการเกมกำแพงซ่า โอ้โห จะว่าไปแล้วเนี่ยการเป็นทหารมันก็ทุกๆ ครั้งที่เราออกศึกเรามักจะได้เหรียญกล้าหาญทหารกล้ากลับมาอยู่เป็นประจำจนตอนนี้เหรียญที่บ้านนั้นเยอะแยะเต็มไปหมด แต่วันนี้แขกรับเชิญที่มาแข่งขันเกมกับเรานี่นะครับแน่นอนทั้งสองทีมเขามีความพร้อมเพรียงรวมถึงมีประสบการณ์ทางการทหารโอ้โหจะเป็นอย่างไรไปพบกับทีมสีแดง
ทีมสีแดงคุณหยกธัญกันมาพร้อมกับสองหนุ่มผู้กล้า คุณสูตรและคุณบอลครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่ทหารมีทหารสาวคนเดียวนะฮะ
คนเดียวสวยคนเดียวเลย
คุณหยกเป็นหัวหน้าทีมวันนี้
ถูกต้อง
ลูกทีมทหารของเรามีใครกันบ้างครับแนะนำตัวกันก่อนชื่ออะไรชื่อ
ผมชื่อบอลครับ
คุณบอล
ครับผม สูตรครับผม
คุณสูตร
ครับ
หยกค่ะ
คุณ หยกนี่รู้จักอยู่แล้วมากันหลายรอบแน่นอนอย่างที่พี่ได้บอกไปวันนี้ ใครก็ตามที่มาเกมกำแพงซ่านี่นะครับจะต้องมีประสบการณ์ทางการทหาร
อืม
เริ่มจากหัวหน้าทีมก่อนก็แล้วกัน
ของหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประสบการณ์จะน้อยหน่อยแต่ว่าเป็นคนชอบคนในเครื่องแบบ
คุณหยก ครับ อ๋อทุกคนหยกครับ หยกเป็นคนชอบคนในเครื่องแบบ
ถูกต้อง
ทหารหรือว่าตำรวจครับ
หนูชอบยามเพราะหนูรู้สึกว่าเขาดูแลหนูได้หนูจะปลอดภัย
ชอบยาม
ใช่หนูชอบยาม
ผมหมายถึงว่าคนในเครื่องแบบผมว่าทีมสีแดงยังธรรมดาเกินไป ทีมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นทีมที่ผ่านศึกทางการทหารมาจริงๆมีประสบการณ์การรบอย่างโชคโชนอ้าวไปพบกับทีมสีน้ำเงิน
ทีมสีน้ำเงินคุณต๋องชวนชื่น ที่มีลูกทีมในมาดทหารหญิง คุณฟ้าและคุณแอนครับกับผม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครัับผม
บ โอ้โหนี่ออกมาผมก็รู้เลยว่าสีน้ำเงินนั้น
ฮะ ทำไม
เป็นทหารราบแน่ๆแม่ก็ดูสิครับนี่ขนาดยืนยังไม่พ้นเสาหลักกิโลเลย
รู้ได้ไงครับ
วันๆนี่คงจะคานต่ำคานต่ำคานต่ำ
คุณอย่าดูถูกพวกผมนี่ถึงแม้จะตัวเล็กแต่ก็เป็นรั้วของชาติ
รั้วของชาติที่คุณหมายถึงนี่หมายถึงตำลึงใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าไปต้มแกงจืดจะบ้าเหรอ ทหารหาร
ทหารหาร
มีอยู่ครั้งหนึ่งเราสามคนได้รับภารกิจเพื่อออกลาดตระเวนเพราะพวกเรานี่เป็นหน่วยสอดแนม
โอ้โห สอดแนม
สอดแนมพวกข้าศึกที่จะมาลุกล้ำอธิปไตย
ครับผม
เดินไปประมาณ500 เมตรคุณพระช่วย
เจอข้าศึก
ขาซ้ายผมสีเหยียบไปดังเสียงดังกลิก
โอ้โหกับระเบิด
ผมรู้ทันทีเลยว่าสี่อยู่
ไม่ใช่ไฮโล
ไม่ใช่ไฮโล
ไม่ใช่ไฮโลครับ
แต่อันนี้จาผมขยับขาขวาผมเหยียบเข้าไปดังกรึบผมรู้เลยว่าเหยียบกลับเข้าไปแล้ว
กับระเบิด
กับข้าว มันเป็นกับข้าวของหัวหน้าหน่วย โดนตบหัวทิ่มเลย
ครับผม นี่ถามชื่อก่อนนี่ผมยังไม่รู้ทหารคุณสองคนนี้ชื่ออะไร
อ่ะแนะนำตัว
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อ
ฟ้าโอ้โหอีกท่านหนึ่ง
แอนค่ะ
แอนนะฟ้า
นี่ อ่ะชื่อเล่นชื่อแอน
ครับ
ชื่อจริง Animal Planet
อ่ะบอกก่อน
ถ้านางแบบยอมแพ้
วันนี้ทั้งสองทีมจะต้องมาแข่งขันกัน
ครับ
มีอยู่2กำแพงผ่าน2กำแพงไปใครมีคะแนนมากที่สุดวันนี้เป็นแชมป์ทันที
ครับ
ผมขออาสาสมัครเลยใครจะเป็นคนเล่นก่อน
ในฐานะผมเป็นผู้ชาย
คุณหยกเขายกมือเล่นก่อนเลยเขาเล่นก่อนครับ
เอาเหรอ เอาเลย
โอ้โหนี่สมกับเป็นชายชาติทหารเป็นผู้หญิงด้วยนะครับกำแพงนี้มีอุปกรณ์ช่วยด้วย อ่ะขออุปกรณ์ช่วยหน่อยครับ
เปลี่ยนทันไหมอะ <laughs> สงกรานต์ก็ผ่านมาแล้วนี่
สงกรานต์ก็ผ่านมาแล้วแต่ปืนแบบนี้มาได้ยังไงรับไว้เลย
อืมอะไรอ่ะ
เราเป็นทหารเราต้องมีปืน
อ๋อ
เวลาออกศึกมันต้องมีปืน
ปืนฉีดน้ำเนี่ยนะยิงตายเลยดิ
นะครับกำแพงนี้มีชื่อกำแพงว่า ข้ามสะพานมาหารู
โอ้
รูอะไร
สะพานนี้เนี่ยนะครับเราจำลองทั้งหมดให้เป็นสมรภูมิรบ
ครับ
อือหือ
นะครับ คุณโยกนะครับจะต้องไปยืนอยู่ทางฝั่งนู้น เมื่อได้ยินสัญญาณปั๊บผ้าม่านเปิด ให้คุณหยกวิ่งบนสะพานมือต้องถือปืนเพื่อที่จะรีบวิ่งไปหาศึก พอเราวิ่งบนสะพานข้ามสะพานมาปั๊บให้เรากระโดดหรือว่าตะเกียกตะกายก็ได้นะครับขึ้นมาบน
ใช่ไหม น่าจะตะเกียกตะกายมากกว่า
play area พร้อมกับปืนแล้วนะ
<laughs> โอเค
ห้ามทิ้งปืนไว้ในสระนะครับขึ้นมาที่
ค่ะ
play area ปั๊บแน่นอนกำแพงมันจะไหลมาหาเรามันจะมีรูอยู่โยกพร้อมนะ
พร้อม
ถ้าผ่านกำแพงนี้ไปได้นะครับ10คะแนนเป็นของทีมสีแดงทันทีถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่
บ๊ายบาย
ไปโชคดี
อ้าวขอเสียงทีมสีแดงหน่อย
สู้
จัดเต็มจัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า วิ่งแล้ววิ่งแล้วเร็ววิ่งไปเร็ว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 โอ้โห ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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  โอ้โหโยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มาดูภาพช้ากันชัดๆกันอีกครั้งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหยก พอเห็นกำแพงด้วยความตกกระจายคุณหยกก็วิ่งออกทันทีครับแต่เกือบจะถึงฝั่งแล้ว แต่ด้านตกสระไปซะก่อน โอ้ยแหมสภาพนี่ทุลักทุเลน่าดูเลยนะครับ กำแพงก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับแต่ดูจากสภาพคุณหยกแล้วเนี่ยเนื้อคำบรรยายจริงๆนะครับน้องหยกครับ สภาพแย่ขนาดนี้ก็อย่าหวังจะได้คะแนนเลยนะจ๊ะน้องหยกทั้งที่ใจเนี่ยอยากให้มากเลยนะเนี่ยโอ้ย
สรุปว่าทีมสีแดง ร่วงไม่ได้คะแน
เย้
น โอกาสกลับมาหาทีมของคุณแล้วครับ
สบายใจได้เพราะลูกทีมผมฟิตแต่ละคนฟิต
อ่าฮะ
เพราะทานปลากันทุกคน
ของหนูของคุณเพียวยิ่งขึ้นลำบากเลย
ทีมสีน้ำเงินจะส่งใครออกมาเล่น
เอ้ามันต้องเป็นหัวหน้าทีมสิครับ
คุณต๋องจะออกมาเล่น
อยู่แล้ว
อ่าฮะแน่นอนครับก่อนที่ทีมสีน้ำเงินจะออกไปเล่นผมมีตัวช่วยด้วย
ครับ อ๋อมีตัวช่วย
ตัวช่วยขอตัวช่วยหน่อยคร
มาเลยคัรับ
บ อันนี้คือเป้า
สายันเหรอครับ
สายยันสัญญา มันเป็นเป้าล่อ
อ๋อ
เวลาเราออกไปเจอศัตรูเนี่ยเราต้องชูเป้าล่อ
ครับ
แล้วเมื่อศัตรูปรากฏตัว
ครับ
ทหารที่เหลือเนี่ยจะทำการยิงซ้ำเข้าไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีเป้าล่อ
เอาเป้านี้หลอกล่อกัน
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่เลย
มาเล ย
โอ้โห
เฮ้ย
เอาให้ผ่านไปให้ได้นะครับถ้าเราผ่านไปได้คะแนนนำทันทีนะครับ10คะแนน
ครับผม ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
เอาเลย
ไปเลย
เฮ้ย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 
เป้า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 
แหมเสียดายแทนคุณต๋องจริงๆเลยนะครับพอม่านเปิดก็รีบข้ามสะพานมาแต่ก็ยังไปตกนี่แหละครับหัวลงที่ปลายสะพานนะครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดขึ้นมาบนสระเนี่ยครับอุ๊ยอึบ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 ขึ้นมาจนได้โอ้ยหยิบเป้ามาล่อครับ แต่ว่านี่แหละครับ ชนเก็มๆเลย <laughs> โอ้ยโถพี่ต๋องของเราจริง ๆ แล้วนะครับกำแพงนี้เนี่ยเขาให้เอาด้านข้างของเป้าเนี่ยเข้าไปก่อนครับพี่ต๋องครับ โอ้ยเสียดายแทนจริงๆแต่พุ่งลงน้ำนี่สวยมากเลยนะครับพี่ต๋อง
คุณต๋องครับ
ครับ
นี่ถ้าเป็นสมรภูมิรบจริง ๆ นี่คุณโดนข้าศึกยิงตายไปแล้วนะครับ
ครับผม
โอ้โห
พี่ผ่านไม่ได้หน้าพี่พังหมดเลยอะ
ความยิงตะแคงเป้าเลยพุ่งเข้าไปได้เลย สรุปแล้วนะครับ ทีมสีน้ำเงิน ร่วงไม่ได้คะแนน โอ้โห แหม่ดูจากหัวหน้าทีมทั้งสองทีมแล้ววันนี้ท่าทางจะพึ่งไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะครับ ช่วงหน้าจะเป็นโอกาสของลูกทีมแล้ว
ครับ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อครับกับเกมกำแพงซ่า